ถึงฉันบอกอย่าเที่ยวผ้าบน ถึงฉันบอก ถึงฉันบอกอย่าเที่ยวผ้าบนตาลุงไม่ได้เราจะไปทำคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นไม่ให้หอยลูกลุงเราก็มันทุกข์ตามความคิดที่ฉันทำที่ฉันรู้สึกเวลาหอยมันนานดอทอก ลุงว่าไม่ถึงคนอื่นก็ไอ้ดอทอกมึงไปถึงท่ามเลยก็ให้ทีนี้ฉันว่าตอนเดียวถ้าความไปท่ามก็ให้ดีแต่ก็ไม่ให้เสียงถ้าให้เลยชื่อเสียงดังกันดังด้วยเลยทีนี้คนที่เป็นลูกไอ้ไม่ใช่แต่คนชายคนยิ่งกันอ่าไอ้นู่นหน่อยราคาไปถึงท่ามคนยิ่งเดียนคนยิ่งไม่ดอดอ่าไม่ได้ลงรู้จะพาอย่างนั้นเรียกไปบอกคนยิ่งไอ้เลยเราไปถึงท่ามคือปลาปลาใหญ่ใหญ่เวลาตัวไอ้ ถ้าเราไปถึงท่ามมาตัวไอ้ดอทอกมาดอตัดหัวผมไม่กว่า นี่หม้อวิเศษจะมาดักซ่าลูกไอ้กูไอ้ ไอ้ชาหัวหม้อมา เสียงแล้วคนจับหยิกรีบนองมาเราได้ลุงคนเดียวนะถ้ามา ซอกรายการแล้วเศร้าซ่ากลางมาหลายสั้น อีกคอแล้วแต่เงิน น่ากลัวกันเลย โม่ซอกเราไม่บานอยู่ก็ไม่รู้เป็นคนไหนแล้ว แต่คนป้าทุกวันยังรู้จักทำน้ำทำห้างอยู่คนเราถ้าไม่มีบ้านอยู่แล้วไม่รู้เป็นคนบรรพือ นั่นเรียกว่าซอกรายบ้านเปรียบเทียบถึงว่าคนชายเราคนยิ่งเราไม่มีวิชาว่าวันนี้เป็นซอกรายบ้านเศร้าซ่าครานที่รายท่าน ทีนี้ผู้ยิ่งเราจะเล็กเด็กๆนะที่เป็นยิ่งเป็นชายก็เราเห็นว่านุ่ม กันถ้าพอเต็มเช้าคนเราไอ้ธรรมชาตินั้นมันพุ่งพุทธขึ้นมาทีหลังพุ่งออกขึ้นมาทีหลัง แต่ถ้าเมื่อเต็มเช้าขึ้นมาแล้วห้ามไม่นมห้ามไม่ทันเวลาได้พัวได้โลกไม่รู้ว่าโลกกินเองเป็นใจแล้วลายวิจิตมามา เหมือนฝึกฟ้าจากแล้วตั้งลอยแต่เงา ออกมาไม่มีน้ำ ไม่ก็เหมือนกันเลย น้ำครบน้ำปั่นทันน้ำหยับเหนียวน้ำเข็ดขาว น้ำเล่น้ำอูดแต่เป็นน้ำน้ำไม่ไผ่ข้าวปลาเมื่อตรงยองเทียนพระคุณใจเราไม่มีวิชาก็เปรียบมันใหม่ที่ไม่น้ำต่อข้าวปลาใหม่ที่ไม่น้ำแล้วก็เราไม่กลัวเลยนั่นแหละใหม่ที่ที่ไม่ออกน้ำ ทีนี้คนชายเราเราคนยิ่งเราเราก็เหมือนกันแต่เล็กเด็กๆจะเดินตกแตกตกแตกตกแตกอวัยวะยังไม่ครบคนเห็นดูแต่ถ้าพอดูซี่ดูซ่ามาเกกาก็คนไม่รู้นั่นทีนี้เมื่อย้ายขึ้นมาแล้วอวัยวะออกที่ครบทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราศึกษาดีแล้วไม่ปฏิบัติ คนมันว่าทีนี้ ไอ้เปรตนี่ไม่คนอายพอที่ คนอายอยู่ตรงไหนคนอายอยู่ตรงไหนก็เราย้ายขึ้นมาแล้วคนใจเราออกนวด อืม ในหลังคนมือไม่ออกครับ แต่คนไม่ออกนวดมาอย่างฝรั่งว่าว่าเมื่อกระทิมน้ำจุบไม่ใช่ดีปรีไอ้นั่นเวลาได้โม่ยิ่งไปเดี๋ยวนอนโม่ยิ่งหลงแรมจูบโม่ยิ่งแล้วก็ไม่นวดโม่ยิ่งมันไม่ไม่ร้อยแกมันวะแหมพี่ทำไมก็ไม่รู้หนวดเคราไม่มีอ่ะจูบน้องแล้วก็เหมือนอย่างตำน้ำพริกไปใส่ดีปรีอ่ะแหม ราน ที่นวดไม่ใช่ที่คนอายมันที่อย่างนู้นตรงนั้นอย่างคนอาย ตำรวจตายแม่มึงตายกลางกีลิงร้อนเลยคนอาย ไปบอกกันมึง คนข้ามนั่นแหละเปลี่ยนไปวันใดไม่นำ เมื่อพ้มตูนความกับพ่อแม่ ให้เข้าเลี้ยวแลทางไกล จึงบิดตัวลงแล้วก็ได้ทรงอนุญาต ลามน้อยนอนมา จากแค่กันซึ่งมาบรรยาซาลอย ซึ่งวัดพุทธแล้วทาราม นี่แหละนิยามเข้าไป ตั้งใจสีโรราชเก้าสิบห้า อาจารย์ท่านได้มาพระประวัติว่าเราได้นิวัฒน์ จากโซ่ผลสิ้น สิ้นมา และถ้าว่าเป็นพุทธและเจ้าพลาง ทานตายรับรองรู้ว่าเว้ย อบรมว่าในบ่มอบนำจิต เรียนจนมีฤทธิ์ วิชา กลาง เรียนเสร็จสับเราใจกับเสือใจ แต่ตาผู้ใหญ่ ซ่อนซ้ำนี่แหละนี้ กล่าวคำมัว โลกเป็นประมุขไปรับสุขทุกข์แล้วข้าราชใหญ่ใจอำมาตย์ขึ้นเลยใหญ่ นี่แหละนี้ อาจารย์นึกไฟใจไล่ส่วน เพราะบางคนท่านผู้รู้บนไปอ่านไม่เคยจวน รู้สมวนกิริยาหรือภาที รู้แล้วเตียวเป็นแล้วก็เม่นไปฉลาดใจอำมาตย์คมกู บางคนเออต่อยที บางคนแก่เป็นผู้ชายแล้วไหลคาตีเพราะไม่มีสิ้นธรรม กำชั่วจัง เจ้าโพและละมอย อย่าทำให้ดอยซัก เมื่อไปครองอาณาจักร เรียนข้าต้มเมืองให้สมหวัง ทศพิธราชธรรมมีแลนี้ เอาไว้กับกายัง ตาเพลอพลัง แล้วคนมากมายเขาจะไม่บูชา เออก็จริง เราเป็นคนใหญ่แล้วถ้าเราไม่รู้จักแบงค์ก็น่ากลัวเหมือนกันหลังคนไม่เอ้ยขึ้นรถไฟกำแบงขึ้นรถยนต์กำแบงนั่งเล่นดูล่าที่ไหนกำแบงแบงไม่รู้จักแบงอ๋อคนที่มันแบงแบงแล้วมันต้องแบงกลางคนอ๋อเดี๋ยวแบงกลางคนก็มาคนเหยียบแบงมามิ้นแล้วนู่นแต่แรกเราเจ็บพุงแบงอย่างก็มาเข้าป้าขี้ไก่ไปตายโดด ดูไปก็จุ่มแมวนั่งลงแล้วแบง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  แบงเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอ ไอ้พวกโตแต่มาอุราอุรา แต่ไปแบงที่หลับหลับมู่มามเลยกินแบงมันจะมาเดี๋ยวมิ้นเลยเอาเถอะครับเดี๋ยวนี้ อ่าผมได้เรียนวิชาด้วยอาจารย์ท่านพ่อนั้นสำเร็จผลประโยชน์แล้ว เพื่อจะคืนกลับไปยังพระนครแต่ก่อนจะกลับไปพระนครนั้นจะต้องเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือนชาวนาชาวไร่เพราะผมรู้สึกนึกคิดว่า ผมอยู่ในที่เจริญอยู่ในกรุงการทำนาทำไร่เป็นกระดูกสันหลังของชาติครับ ทีนี้เมื่อเราเป็นเจ้าเป็นนายลงแล้ว เราเห็นแต่ยศเห็นแต่ลาภเห็นแต่ความสุขส่วนตัวไม่ได้มองไปรอบๆภายในอาณาเขตของตนเองแล้วเป็นประมุขที่อยู่ในทศพิธเราจะทำมันดีหรือ ฉันเป็นรัฐญาติของสมเด็จพระบิดานั้น จำเป็นแล้วจะไม่ให้เสียพงประยูรของสมเด็จราชา เมื่อเราเป็นนายคนนะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นนายถ้าประชาชนไม่ยกย่องให้เราเป็นนายเราเป็นไม่ได้และยิ่งสมัยนี้ผิดไปสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชสมัยประชาธิปไตยนี้ประชาชนชาวเมืองเราให้สิทธิทั่วถึงกัน สิทธิที่ประชาชนพาไปใช้นั้นต้องถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายคนใดที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วปล่อยให้ถือสิทธิอิสระอยู่ไม่ได้ เมื่อผู้ใดกระทำผิดกฎหมายผู้นั้น จะจะไม่ให้ มีสิทธิอิสระอยู่จับผู้นั้นไปคุมขังหรืออบรมสั่งสอนให้กลับตัวเป็นพลเมืองดีเสียบุคคลเราทำอย่างไรที่จะให้เป็นพลเมืองดีได้ต้องทำตามกฎหมายหรือเคารพเจ้านาย ให้สมกับว่า ตามศาลตามอำเภอ หรือทั่วทุกจังหวัดได้เขียนประกาศหรือเขียนป้ายตัวโตๆว่าประชาชนเป็นนายจ้างของข้าราชการทุกๆชั้นเพราะภาษีอากรที่เก็บมาจากประชาชนชาวเมืองนั้นจำเป็นจะต้องไปใช้จ่ายข้าราชการทุกแผนกเหลือจากนั้นแล้วจะได้สมทบทุนสร้างให้บ้านเมืองของเราวัฒนาถาวรครับทุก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 ครับถ้าเป็นเช่นนี้แล้วด้วยบุญญาบารมี ของการามน้อยประชาชนชาวเมืองใจกล้าบงแผ่เปล่าจะได้อาศัยใบบุญรามน้อยผู้นี้แหละต่อไปจะได้เป็นกษัตริย์ที่ประเสริฐเลิศเลวสมที่ประชาชนเทิดทูบูชา เมื่อออกจากวัดและบุตรกษัตริย์ เตรียมประพาสตน คือจะเยี่ยมประชาชน โม่มุยเอว่าไม่คนน้อยเอ้ย เจ้านาชาวไแล้วทุกผู้เราเขาก็อยู่กันได้ถ้าถูกใจ เราจะช่วยเหลือ ชกเจือประชาชน พูดพลางแล้วรีบรักว่าเลยตัดปาโลก เสมาเดินตาม บุตรราชาปก เพื่อเดินไปตามตามไอ้พ้น เยี่ยมเจ้าเนื้อเจ้าตายิ่งใจประชาชนตามไอ้พ้นชายรำ ใจจงเรื่องในอามง ยังมีจำพวกหนึ่ง ในอดีตที่ชอบทำศึกมาแล้ว พวกที่ชอบทำศึกมาในอดีตนั้น ถึงสมัยนี้ก็ต้องการที่จะเหยียบหัวเมืองของประเทศทุกๆภาคให้ราบมันอย่างแม่กลองนี่แหละนิสัยของพวกพาลหรือพวกชอบทำศึกมาแล้วในอดีตและเป็นผู้กระหายต่อสงครามหรือกำลังกระหายต่อชื่อเสียงโดยไม่คำนึงถึงบาปกรรมที่สร้างขึ้นบนทางแต่โลหิตและซากศพของฝ่ายตรงกันข้ามผู้ที่มีนิสัยให้บ้านเมืองรักสงบ อ้วนมุชิตพอจิต ให้เรามียศ ให้กล้าให้ปรากฏกระมือหรือกระยน พอได้ส่งและลูกพรากว่าจากโลกอุดรเป็นนครที่อยู่ของหมู่มัน ให้พาเพียนมาเรียน อาสังวิชัง เรียนแต่กลับแปลกลับลัง อย่างตะบ้าน พอลูกจะได้นำพวกของและผลมันไปดุกลานเฝ้าผลสิ้นสิ้นของเลย ขึ้นพอเรียนแล้วสักพัก จัง จะไปเป็นแม่ทัพแล้วนึกว่ากลัว ทราบว่าพุทธาและเจ้าอยู่ พักตัวอยู่ซะเลย โกธัญญาแล้วอาจารย์ทางมีใจซ่อนไรต่อไรหมอบไม้ไอ้รำ มันพักเพียรแล้วก็เรียนเนื้อกว่าวิชาเราตัญญานึกแล้วน่าเกรงข้าม จำเป็นต้องวนนักแล้วก็กลับไปอารามเลยไปสร้างประโยคี ที่วัดวง ไปกล่าวประโยคีหรือขี้ยักษ์ จะย้อนกล่าวโยคีหรือขี้ยักษ์ไม่รู้จักแล้วสิข้า จิตกูพาลง บวชตัวเองแล้วกูแตะกูสร้างแบบสร้างวง ดักแต่จงแกลมวาดอยู่มากมาย ลุงขึ้นเช้าแล้วหนังจะเล่าชาวอาทิตย์ ฟ้องตาปิดแล้วมองครั้ง หนังอยากให้ พอบอกลุดแล้วจากมุงยกขึ้นหนังผู้ไล่ด้วยไม่อาย ผู้ใหญ่หน่อยยกขึ้นหนังห้อยดำ แต่โยมมันอีกมงลุดไปป่าเลยอ่ะ เมาก็แล้วเกือบจำตีไม่ได้แต่โยมมันเวลาให้เมาจำได้เลยว่าการเมามันมันเสียผลประโยชน์ เมาไปแล้วมันยังว่าคนบ้าไม่ถอนแต่ไม่ดีตำรือข้องกินติด พูดถึงก้าวมาหมดแล้วนี่นายนี่แหละกูนึกเสียแล้วได้เมีย เมื่อข้าบวชแล้วกูนี่นายนึกเสียได้เมียนอนใจเสียยามดึก นึกใจยับ เรกแต่คนแล้วชูมากแล้วติดรักน้ำในรอยซ้ำตาพยายาม เที่ยวตามจริง รู้สึกกายแล้วนี่นายก็ปากวาง มาพบบวชร่างแล้วบวชกายแต่นึกเสียได้จริง ทิ้งลูกเมียเลยอยู่วัดตัดได้จริง เอาไปจริงแล้วทำพักเขาว่างั้นจะดูว่า ไม่จริงมันทำพักนี้ตื้อ เวลาพาหัวเข้าตีโต๊ะตีได้แล้วเอาชิงปักบังหุ่นตั้งตีจากข้าวไม่เคยเห็น ตั้งใจ อ่า เรื่องสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ง่าจะไม่ ความอยากได้เที่ยวคือขี้เกือบทุกหลักติว ความโกรธไว้ไม่ได้ขี้ที่ในครัว บางที่จับตัว และจะยกไปต่อย แม่มันสู้กูทำไมจำตาย คงแพ้ใจดับดิลนะเว้ยกินน้อย กูกำลังมากว่าแล้วนั่งย่อลอย จะได้ต่อยแล้วตีลงกับพี่ห้องพี่ ออกฉันจะลาแล้วก็จะไม่ ช่วยได้แล้วตรงกาแล้วก้องพาฤาษี สูบกันจะลองสองสามที เสียสติแล้วนักมาเหมือนคนบ้าลำพง ประเดี๋ยววันนุชิต เอ๊ะใครเราเล่นลูกศิษย์ครับ ใครเราลูกทับมาตัวได้เรา เดี๋ยวเป็นวันนุจิตลูกศิษย์ครับ ไม่ว่าจะ ลบไปเป็นแล้วแม่ครับ ขับผลทรง ไปประกาศแล้วสงครามยามจำนงเพื่อจะเอาเมืองพวกพุทธพงศ์ ให้มาเป็นวงของมัน ผมลาปรากแล้วก็แจ้งวัด ไปสอบประวัติเรื่องลามองค์องกุมาร ได้ไปพึ่งโกธัญญาพระอาจารย์มันกลางเมื่อภาคเพียร เรียนเวทมนต์ หอและก่อนเดินอากาศ ความสามารถไว้วงมันได้หลอน และดันแดกเสกธรณีเพราะมีบุญ พาตน ดำน้ำและลุยไฟ สาตราอาวุธมาขึ้นสุดหนักพาไปงานนัก รามไม่ตักไฟ ประชาชนคนลือลาวและผมเข้าใจ ขันหม้อไทยมีวิชา ว่าลูกใจ เมื่อจะไปแล้วพบปะ จะลอย พอวันอุชิตคงพลาดเสียแล้วเสีย ทำยอลอยโซ่ผลสิ้นสิ้นก็ลำใจตีจะได้ เป็นเมืองมัน จะถามอาจารย์เดียวนี้ แต่ถ้าเป็นบรรนันเส้นผมมังกูเขา มังน้องสาวยังใหญ่ไหมน้องสาวมีครับ เมื่อรับไปเลยไปถึงบอกกับน้องสาวบอกกับพ่อมึงว่าเรื่องนี้ที่พ่อส่งมาเยี่ยนซึ่งน้องเองก็ภูมิใจแล้วถ้าพี่มีวิชาเป็นเมทัพเป็นจอมทัพ นำทหารไปบุกรุกตีเมืองนั้นแตกต่อไปอนาเขตก็เรา กว้างกว้าง และเอกพี่เองได้เข้าไปเรื่องอำนาจ โดยยศมาบรรดาศักดิ์ ได้เข้าไปปกครองเมืองโซ่บนสิ้นกูพลอยมีหน้ามีตากับผี ใครมั่งที่ไม่เกรงหนองเจ้า มาข้องของวนุชิตเมื่อวนุชิตเป็นใหญ่เป็นโต พอว่ามึงก็ต้องการว่ามึงเป็น ใช่เจ้าโลก พอว่ามึงต้องการว่าไม่ให้มึงอยู่ใต้ความควบคุมคุ้มครองของใคร ต้องการได้อยู่เนื้อของมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ พอว่ามึงต้องการที่ส่งมึงมาเรียนวิชา มาเรียนวิชาดีแล้วเป็นจอมทัพเป็นแม่ทัพ เมื่อไปที่เมือง โซ่ผลสิ้นแตก จนเมืองโซ่ผลสิ้นได้อยู่ในความควบคุมคุ้มครองของเรา จุดหมายปลายทางของมึงจะทำสถิติ เพื่อจะแพ้อำนาจทางผ่านให้กว้างใหญ่ไพศาล แต่เมื่อ วางจุดหมายปลายทางลงไปผิดขาด เอาโลกต้องคิดไปวันเนินลูก คิดอย่าเลย ผมถูกใจแล้วเสียมาก เอาแต่แต่ไงลูกหลักแบบสู้หลักแบบเสียสี กลับไปพูดเลยโดยบิดาพาตี หรือพูดในน้องยินดีที่จากวังไปพูดกับน้องมึงลูก ให้น้องมึงออกจากแต่บ้านเมือง อ่า <coughs> โลกอุดรเนื้อ แต่งเนื้อแต่งตัวว่าเป็น เจ้าระยะคาดมิตรพอตายเมตาย แต่ไปอาศัยไปบุญในรามน้อยไอ้รามน้อยเป็นคนที่ไม่คาดความเมตตากรุณากับผู้ยากผู้จนลูกเดี๋ยวนี้มันกำลังประพาตน มันต้องให้ความอุปการะช่วยเหลือ ขมันพาไปพระนครโซ่บนสิ้นแล้วลูก ต่อไป มันวางหน้าที่เมื่อเราทำอะไรแล้วนะลูกนะ เราทำหน้าที่ที่นายชายยาอยู่ในป่าไร่ตามเจ้านาย เมื่อนายเห็นว่าเราทำหน้าที่ดี อีกน้องมึงหลาย ป้าวองช่วยเขาตดน้ำ เขาจะยกเป็นผู้ยิ่งบำเรอซึ่งไม่ได้เป็น ภรรยาตัวจริง เมื่อยกเป็นผู้ยิ่งบำเรอแล้วลูกนะคอยความอุปการะยกท่าหนาไอ้สูงเมื่อยังคนใหม่คนหนึ่ง มีบ้านอยู่ มีรถยนต์ชายมีข้าวกินหนังนอนสบายแล้วเราปฏิบัติให้มันเชื่อใจพอได้ที่ได้ท่าแล้วลูกก็ จับไปรำมอยกลับมาโลกอุดรเนื้อแล้วราชช่วงราชสั้นพระสมเด็จพระเจ้ากรุงสาม หากว่าท้าวแสงสุทินกลิ่นงามไม่เอาเป็นนครโซ่บนสิ้นได้ต้อนชีวิตรามอยรามอยจะไม่ได้มีชีวิตคืนกลับไปยังพระนครเดิม ไปตลกน้องมึงคงเฉยเฉยเลือ เดี๋ยวถ้าน้องมึงว่าฉันเป็นผู้ยิ่ง จะขุดบ่อหล่อเกียรติเอาจองกอดไปฆ่า ไปล่อลวง ได้เมืองจริงเลยแต่ว่าจ้านั้นอับอายใกล้หน้าผีเออใหญ่เส้นตันลงไปอย่างนี้มึงบอกสิว่าให้น้องมึงเข้าใจ ว่าเอิ้นทองเราสู้ได้บ้านเมืองก็ยิงแคบยิงแคบนี่มันจะถูกใจเราเองลูกลำบากในการจะทำมาหากินในการที่เราจะอยู่ เอิ้นทองสู้ได้ ลูกนะเราว่าได้กลับจริงแต่รู้หรือไม่ว่าก็ไม่มีคนเราประมาณแข่งกับเวลาลูกตาม ว่าบริสุทธิ์ของเรามันสู้เหมือนไม่แปลกไรเตื้อเรือก้าวป่าจอกหรือออกจอกปุ๊บ แต่เรามีน้องเจ้ากันนี้แต่เราไม่มีนโยบายที่จะห้ามดินแดนเราไม่มีนโยบายที่จะอื่นหน้าตังก็โอ้โหเลย ยังน้องเจ้าแล้วเคยมาตึ้งก้อแล้วตกสักเบิ้ลสองเบิ้ล พออยู่ๆกันแล้วทีนี้แต่แล้วว่า คนนั้นเราใจมัดหรือใครมาตึ้งใกล้ที่ดินเคยต้องการนี่ จำนำเลยหรือเราต้องการเอาเงินไปไหน ถ้าไม่มีเงินเลยก็ฆ่าน้องเคยเสียตายแม่งก็ยิงกันลงจากเงินบอกกับน้องเตี้ย แต่ต่อไปคนก็มาก็เหล่าลูกต้องก่อนสักเส้น เมื่อยังน้องเศร้าพี่เบาแล้วก็อย่ากลวง ยอดไม่น้องอาพวง ไล่ไล่หน นี่แหละนี่ จะได้พ้นยิ่งใหญ่ ซื้อว่าเรือข้าวป่าจอกและเรืออุบ ซื้อว่าเรือข้าวป่าจอก พอเรือออกแล้วจอกอุบพอทุรุไปไป พอทุรุปแล้วก็บอกไปลูกนานี้เป็นคำอาปลาไส้ของพันตัง อ้วนมูจิตแล้วควังนางซิด บายจิตนัก เพื่อจะกลับไปอาณาจักรให้สมปรารถนา สิโรราพระสุภานสันตาแล้วกลับมาโลกอุดร แล้วก็มายกตนบิดา ลูกชายไปไกลครับ คงจะเรียนเสร็จแล้วลูกชายไฟข้าพระ แต่จะไม่ซึ่งมาตีกองแล้วก็นองน้ำตา บอกบิดา เพียงแต่ย่อย่อเรื่องตัวผมต่อพวงโอ้ยรามน้อยมันมีวิชาเหนือกว่านะลูก มีวิชาเหนือกว่าครับแต่ผมกลับไปถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่าให้ผมกลับมากราบทูลพ่อ ให้เรียกบุพาพอออกมาเพื่อจะต้องปรึกษาในเรื่องนี้ ถ้าบุพาพอไม่ช่วยเหลือแล้วก็ ผมจะเข้าไปเรื่องอำนาจ อยู่ในพระนครโสพลศิลป์นั้นไม่มีครับ เมื่อมาแล้วครับ